เขาก็บอกทางด้านของ พี่เลยเนี่ยว่าเขาถูกรางวัลข้างเคียงแต่หลังจากนั้นพี่เลยหายไปเลยแล้วก็เอาลอตเตอรี่ของคุณตาไปคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตามตัวตอนนี้สื่อยังไม่มีใครเจอพี่เลยเลยนะคะ
อืม
วันที่2แล้วเราไปเจอลูกชายลูกชายบอกว่าเป็นไปได้ว่า คุณแม่เครียดค่ะ
เครียด
เครียดกับข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้ลูกชายก็ยังติดต่อแม่ไม่ได้นะคะไล่เรียงเรื่องนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลเสริมซ้ายอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางซึ่งพี่เลยเนี่ยแกเป็นอสมในหมู่บ้านเป็นคนตอนนี้ถือว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเคสนี้นะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเพราะว่าทางคุณตาอ้ายปาเมืองมูลอายุ74 ปีเนี่ยค่ะคือ ทางพี่เลยเนี่ยดูแลคุณตาช่วยมารักษาแผลเพราะเป็นอสมไงคะอสมเขาก็จะดูแลลูกบ้านเนี่ยทีนี้ลูกสาวคุณตาค่ะโทรไปถามพี่เลยพี่เลยก็อ้างว่าอ๋อฉันขยำทิ้งไปในถุงขยะแล้วแต่พอไปหาเนี่ยปรากฏว่ามีภาพที่ วงจรปิด ลูกสาวไปคุยจริงๆนะคะแล้วก็เจอลอตเตอรี่ซีถูกฉีกเอาไว้เป็นส่วนๆเล็กๆเขาก็มาเรียงดูกลับไม่ใช่ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลทีนี้เมื่อวานนี้ก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจก็ยืนยันว่าหวยที่โดนฉีกนั้นมันไม่ใช่หวยที่ถูกรางวัล มีการออกหมายเรียกแล้วนะคะพี่เลยคือนางคณิตาเพื่อมาให้ข้อมูลการออกหมายเรียกของตำรวจครั้งที่1ไม่มาออกครั้งที่2ถ้ายังไม่มาอีกรอบที่3นี้ต้องเป็นหมายจับแล้วนะคะตำรวจเจอที่ไหนจับได้ที่นั่นแต่เดี๋ยวรอเพราะนี่เพิ่งออกหมายเรียกครั้งที่1คุณผู้ชมคะทีมข่าวพยายามตามไปที่บ้านนะคะหวังจะให้พี่เลยเนี่ยมีโอกาสได้ชี้แจงแต่เราไม่เจอค่ะเราไปเจอลูกสะใภ้ของพี่เลยเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยแม่เพิ่งอาบน้ำเสร็จแต่งตัวอยู่ในห้อง
เลยอ่ะ
ผู้สื่อข่าวก็พร้อมกับคุณน้องนะคะซึ่งเป็นอาเขยของอสม
เลย ออกมาอู้คนเหียก็จะเป็นอย่าง
ก็เลยรออยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่มีใครออกมา
มาก็เป็นมาคนเดียวก็จะเอาตำรวจกันแน่อย่างนั้น ถ้าตัวอยู่ในห้องออกมาอู้คนเหีย
อาเขยก็เลยไปเรียกที่หน้าห้องแล้วพยายามเกลี้ยกล่อมให้พี่เลยมาคุยกับนักข่าวหน่อย
ครับ
ชี้แจงเขานิดนึงนะมีอะไรก็พูดไปเนี่ยนะแต่สุดท้ายไม่มีใครออกมาคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ช่วงนี้หน่อยค่ะ
มันก็จะเป็นเบา พอเรียนอย่างทำให้ ไม่รู้ได้จ่ายกันทำให้ อย่านะอย่าใจพร ออกมาอู้คนเหียก็จะเป็นอย่างมาก็เปิดมาคนเดียวก็จะเอาตำรวจกันแน่อย่างนั้น ถ้าตัวอยู่ในห้องออกมาอู้คนเหีย นะมันก็จะเป็นเบา พอเรียนอย่างทำให้ครับได้รู้ได้จ่ายกันทำให้นะ
พี่เลยเงียบกริบเลยนะคะซึ่งญาติก็แน่ใจว่าพี่เลยยังอยู่ในบ้านนั่นแหละแต่ไม่อยากมาให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าว
ออกมาอู้คนเหีย
คือถ้าพี่ไม่ได้เอาไปอ่ะพี่ออกมาพูดเถอะนะคะทีนี้หลังจากนั้นลูกชายพี่เลยค่ะได้เข้ามาบ้านแล้วก็บอกว่าผมกำลังตามหาแม่อยู่เหมือนกันเพราะเท่าที่ทราบตอนนี้แม่เครียดมากติดต่อแม่ไม่ได้ตอนนี้ทำได้แค่เพียงให้พี่สาวติดต่อแม่อยู่ผมเป็นห่วงแม่มาก
ครับ
คุณผู้ชมคะ มันน่าแปลกไหมถ้าเราไม่ได้เอาของเขาไปอ่ะ
อืม
เราต้องออกมาพูดไหมออกมาชี้แจงเอาฉันไม่ได้เอาไปจะมาว่าฉันได้ยังไงแต่นี่กลับกลายเป็นว่าทั้งสื่อเอ่ยใครเอ่ย
ครับ
ไม่มีใครได้พูดคุยกับพี่เลยเลยพี่แกเก็บตัวเงียบเลยเนี่ยค่ะจริงๆเอาจริงๆเราเป็นห่วงนะไม่อยากให้แกเครียดนะคะ
อืม ใช่ใช่ถ้าไม่ได้เอาไป
มันมีทางออกนะ
ก็คือความจริงมันก็หนีไม่พ้นถูกไหม
ใช่
แล้วจะมีใครไปกล่าวหาคุณก็ไม่ได้เออ
ถูก แต่ทีนี้หรือถ้ายังไง ถ้ามันผลมันจะออกมาอีกแนวหนึ่งก็ชี้แจงเถอะ
อืม
นะคุณผู้ชมมันมีทางออกเสมอนะคะทีนี้จากการสอบถามอาเขยเขาบอกว่าญาติญาติก็ทราบข่าวนี้ค่ะเห็นจากสื่อที่เล่ากันทุกวันเนี่ยแต่ทีนี้หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้พูดคุยกับเขาเลยเพราะเขาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะแต่ถ้าหากเขาเอาหวยไปจริงก็ขอให้เขาเอามาคืนผู้เสียหายมาขอขมากันซะ
แต่ที่ผ่านมาก็ ไม่ได้คุยเรื่องนี้กับทางญาติๆเลยใช่ไหม วันนี้ก็จะไป
เพราะว่าเห็นในทีวีลุงอ้ายเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยค่ะ
ครับ
แต่ถ้าหากเขาไม่ได้เอาไปจริงๆหมายถึงพี่เลยไม่ได้เอาไปอ่ะ
อะไรแกไหม
คืออย่ามาหลบหน้าแบบนี้นะคะหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของอสม.เลยไปประมาณ10 กิโลค่ะแต่ก็อยู่ในตำบลเสริมซ้ายนั่นแหละนะคะที่ลำปาง
มีความในใจอยากจะบอกอะไรแกบ้างถ้าอยากในใจที่อยากจะพูดกับเขาอยากจะพูดอะไร
โดยไปบ้านหลังนี้เป็นบ้านเพื่อนสาวคนสนิทของพี่เลยค่ะ
ครับ
พอไปถึงไม่เจอทั้งคู่แต่เจอลูกสาวของเขาวัย21
อืม
ปีนะคะ
ขอขมาอภัยอะไรเขา
เขา บอกว่าทราบข่าวจากหวยเหมือนกัน
ดูจากสีหน้าท่าทางแล้วเหมือนแกเครียดใช่ไหมครับ
แล้วก็ทางบ้านเนี่ยทราบเรื่องเมื่อบ่ายวานนี้แต่แม่ก็ได้กำชับแล้วว่าห้ามถามเรื่องนี้กับอสม.เลยเพราะกลัวเขาจะเครียดเมื่อวานเย็นเขาก็มากินข้าวที่บ้านหมายถึงพี่เลยมากินข้าวที่บ้านแต่ก็ยังกินเบียร์กับแม่อยู่นะคะ
อืม ครับ อืมอืม
ยังนั่งดื่มเบียร์ด้วยกันสีหน้าเขาก็ดูเครียดมาก
ครับ
ขนาดกินเบียร์เขายังคล้ายกับคนไม่มีความสุขอะค่ะ
ปกติดู
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ออกไป
สีหน้าท่าทางแล้วไม่ค่อย happy เท่าไหร่เลยเมื่อวานนี้เครียดจัดประมาณนี้ใช่ไหม
ส่วนตัว หลังจากเห็นว่า
แต่เขาก็ไม่คุยถึงเรื่องอะไรเลย
ทำไมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็ไม่เห็นเขาอีกเลย
ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ปกติเขาจะมาที่นี่บ่อยไหม
ก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนอยากรอฟังนะ
ครับจริงๆก็แอบเป็นห่วงพี่เลยเหมือนกันนะ
ใช่
ก็คงเครียดอยู่แหละเราเป็นเราโดนอย่างนี้ก็คงเครียดแต่ว่า ก็ออกมาพิสูจน์
ใช่
ความจริงก็เท่านั้นเองนะครับ